รู้เขารู้ได้ไงอ่ะ
เขาบอกเอลซ่าน่า
ไม่เป็นไร
เขาบอกว่าผมเป็นผู้ชายแมนๆครับผมนี
เออเจอ่กันนะคะพี่แมนเดี๋ยวไว้ถ่ายถ่ายแบบกันนะคะ
อื ม
พี่เมเกรุกใส่วิก
ถ่ายแบบแล้ว
อ้าวฉันก็ต้องมาเดินหน้าทำงทำงานต่อไหมล่ะ อะไร
เนว่ะพี่ขิงไปปะ
ไป พี่ขิงมันจะพลาดได้ยังไง
เขาบอกเอลซ่าเน็ต พูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตต่ำเอลซ่า
คืออะไร
เอลซ่าเติมเน็ตหรือยังเขาถาม
เติมอะไรนะ
เติมเน็ตหรือยังเอลซ่า
ไปถามมันเอาเอง
ไม่เอลซ่านางมีประเด็นเรื่องเน็ตอยู่นะ
อย่า
เออ
เออวงวาน
อืม ทีน่ากับซินดี้
หงทำอะไรอยู่เยหงเข้ามาว่ะ
อะไรคือทีน่ากับซินดี้ยังไงเล่าพี่ซินดี้ไหนอะคะ
เยหงเข้ามาไหนเชิญเยหงเข้ามาที่ทีหน้า
ไหนอะพี่หงชื่อไอจีอะไรนะพี่เมย์
หง H O N G หิวเออเดี๋ยวไปเจอกัน
ไม่เห็น อ่านี่ไงนี่ไงพี่หงจะมาเหรอจะเข้ามาเหรอ ยืนตรงหนึ่งเพลงชาติ เออไม่อยาก ไปเท่ากับแกล้งเน็ต ว่า
<laughs>
ว่าพี่หงแรงมาก
ว่า
พี่หงแรงมากนะ อ่ะ
อ้าว แล้วเมย์หายไป
อ่ะแล้ว ขิดแล้วขิดแล้วใช้เน็ตเก้าบาท ขิดแล้วใช้เน็ตเก้าบาท
อย่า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 เปิดประเด็นอีกทีหน้า
ไม่หมายถึงเนี่ยเขาสมัครเน็ตเก้าหนูอยู่ห้องเอลซ่าพี่หงไปกินหมูกระทะไหมเย็นเนี้ยค่ะ
อยู่ไหนเนี่ย เอาจริงเหรอ ไปไปไปปะไปปะ
จริงๆไปหนูไปเอลซ่าไปทุกคนไปหมดเลยแล้วพี่ขิงอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยพี่ขิงอะไรล่ะพี่หงอยู่ไหนเนี่ย
เออเออไป พี่เมย์ อยู่สนามวอลเลย์ค่ะ นี่
เว้ยแรงมากนะแรงเลยนะว่าที่ใครเป็น
นั่งสองผู้ชาย นั่งสองผู้ชายอยู่
นะโอ้ย เขาบอกว่าพี่หงนอนอยู่บนสวรรค์หรอคะ
มาสิมา โอ้ย ง่วงมาก
มานั้น เดี๋ยวจะไป
ไปไปไป
ขอ
อะไรนะ
ห้องน้ำเอลซ่า เอลซ่าเธอเสร็จหรือยัง
ลูกสาวมานี่เราลูกสาวแม่อยู่ไหน
เนี่ยเขาบอกว่าเขาพี่หงเขาบอกว่ารอลูกสาวเนี่ย
ฮะ
พี่หงไง
เอลซ่า
เขาบอกว่าคุณแม่กำลังเสร็จแล้วค่ะคิดอยู่นางบอกงี้
อ๋อคุณเมลินดาล่ะคุณเมลินดาหายไปแล้ว
เมลินเน็ตขิดไปแล้วค่ะสมัครเน็ตมาแค่เก้าบาทเน็ตหมดพอดี เขาบอกว่าให้ทีน่าไปสนามวอลเลย์แทนหมูกระทะ
เออมาสิมานี่เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดู ความดีงามของที่นี่นะ
แรงเลยนะแรงเลย
เห็นไหม
จับผมรอแล้วหนึ่งแรงนะ
เออ เห็นซิกแพคที่แบบเดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เออ ว้ายพี่หงแรงนะ
เออ
เออพี่หงแรงเลยนะ เขาบอกว่าชายแท้เล่นบอลเล่นหนึ่ง
วิวดีค่ะ โอ้ยชายแท้จริงชายแท้จริง
ชายแท้สิคะทุกคนพักก่อนนะ
อืม
โอเคเจอกันนะคะทุกคน
แล้วนี่คือคอนโดอยู่แถวไหนอ่ะ
คอนโดอยู่สุขุมวิทค่ะ
อ๋อนี่เราก็อยู่แถวๆนั้นอยู่แถวนี้ป่ะอโศกเราอยู่ตรงเทอร์มินอล
หนูไม่รู้มันอยู่แถวไหนหนูนั่งรถมาแล้วหนูก็หลับแล้วอยู่ดีมันก็มาโผล่ที่คอนโดเอลซ่าเลย คุณไข่มุกมันหนึ่งเอ
ไหนคุณไข่มุก
อ ไม่รู้ไม่ตอนนี้หนูเหมือนอันนี้มากเลยอ่ะ เหมือนเมาคีอ่ะ
ทำไมอะคะ
เออ ดูหัวดูสภาพยังไม่ได้อาบน้ำเลยเอ้ยไม่ได้แต่งหน้า
อ้าวแล้วทำไมไปอยู่แล้วทำไมไปอยู่กับเอลซ่าได้เนี่ย
อกหักก็เลยวิ่งมาหาเอลซ่าว่านางโป๊อยู่ส่องไม่ได้ ม่านอกหัก
ชีน่าอกหักก็อย่าไปหาเอลซ่าพี่บอกให้มาที่นี่ลูก
ว้ายแรงพี่หงไม่บอกให้ไวกว่านี้ไง
บอกตลอดชวนตลอดเนี่ยมาทำแบบปาร์ตี้บาร์บีคิวกินกัน มีเตาบาร์บีคิว
ว้ายแรงมาก ทำไมไม่รีบบอกให้ไวกว่านี้นะคะคุณแม่
พูดจริง เอ้ย ฉันชวนมาหลายรอบแล้วฉันชวนทุกคนมาหลายรอบแล้ว
ควรไป เอลซ่านางตัวหอมมากเย็นเนี้ยแล้วคือวันเนี้ยนางตัวหอมมากซึ่งซึ่งมันหอมกว่าปกติอะ
ลากเมย์มาลากไอเมย์มาเมย์มาแล้ว
ไป พี่เมย์มาเร็วๆขอร้อง เดี๋ยวนะลากแป๊บ
โอ้ยเจ็บ
พี่เมย์อ่า เอลซ่าเขาอยากคุยกับเธอเธอเร็วๆได้ไหม แฟน
ชิวๆใช่ป้ะวันเนี้ยเจ๊หง
ชิล
ค่าตัวหอม
ชิล ดูกูมันจะชวนกูก่อนกูชิลมาก
เออว่าจะใส่ชุดออกกำลังกายไปเหมือนกันใส่บอก
เนี่ยกูบอกให้ มึงกูบอกให้มึงมานี่มึงก็ไม่มา
ใส่ชุดออกกำลังกายไปกินหมูกระทะ
เออ
เตาบาร์บีคิวเนี่ยรอมึงอยู่เนี่ยเตาบาร์บีคิวรอมึงอยู่
เอออยากไปเดี๋ยววัน เออ ได้เดี๋ยวไม่อีกไม่กี่วันอีกไม่
มีสระว่ายน้ำให้โดด
โอ้ยอยาก
กี่วันเดี๋ยว
มีอาหาร
ไปสระ
ไป
ตาให้ดู
ว่ายน้ำอ่ะ
มี rooftop ให้ไปนั่งเล่น
ไปทุกคนว่างงานแบบพวกเราอ่ะมันก็ต้องไปป้าทีน่า
งั้น งั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปหาพี่หง
เออ
เดี๋ยวมึง
ใช่
ยัง
เปลี่ยนมึงเปลี่ยนง่ายเกินเปลี่ยนง่ายเกิน
มึงกู กูบอกเลย วิวตรงนี้ดีกว่าเชื่อกูจริง
ว้ายเอลซ่าตกตึกเหรอเสียงอะไร
แค่สร้างตึกเหรอ
ไม่เสียงมันดังปั้งก็นึกว่านางกระโดดลงแล้วหรือยังไง
ไม่คืออยากไปนะแต่อยากไปแบบวันที่แบบกูไม่ต้องมีอะไรไปต่อวันนี้กูต้องกลับไปหาแม่ไงคือกลัวติดเคอร์ฟิวที่นนท์ไงกลับมากับกินหมูกระทะเสร็จแล้วจะไปหาแม่ต่อเดี๋ยววันอีกวันสองวันเดี๋ยวนัดกันใหม่
ๆที่ไหน อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ วันเสาร์ว่างปะวันเสาร์กูมาเล่นวอลเลย์วันเสาร์
เออ
เออเดี๋ยวเออได้ได้ได้
ลูกคู่หนึ่ง เขาบอกว่าบ้าน
วันเสาร์กูมาเล่นสี่โมงหกโมง
คู่
เออ ทีหน้าทีหน้าก็ไปได้ใช่ไหมไปได้ตลอดใช่ไหม
อืม
ไปไหนอะแม่เดี๋ยวกลับพัทยาเลย
ก็ไปหาไปเล่นที่คอร์ตวอลเลย์หงไง
หนูจะกลับพัทยาแล้วไปเที่ยวเล่นพัทยาสิ
อืม
จะกลับวันไหน
พัทยาก็เพิ่งไปมาไม่ใช่หรอทีน่าจะรีบไปไหนอีก
ไม่ก็บ้านหนูอยู่นั่นไงแม่แม่จะให้หนูนอนที่ไหนล่ะแม่
ก็หาแฟนที่นี่
เออ
ก็ตั้งรกรากเลย
ก็หาแฟนอยู่ที่นี่อืม
หนูต้องหาแฟนอยู่นี่แล้วล่ะขอร้อง
ว้าย เห็นรูปเหรอ
เห็นรูปหนูก็บอกว่ารูปเห็นรูป
อยากดูด้วยโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อย
เพราะว่าดูคอมเมนต์
ทุกคนบอกว่าให้พี่เมย์ฟังทีน่าค่ะฉันเตือนพี่เมย์ร้อยรอบแล้ว
เมย์ถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้คุณอาไม่ไปกูไม่ไปนะกูบอกไว้ก่อน
เขาไปส่งเขากลัวโควิดเขาไม่ได้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเขาไปส่งไปรับ
กูก็กลัวเหมือนกัน
เปิดตัวหนึ่งเปิดรูปคันหนึ่งขอเห็นรูปชัดๆหนึ่ง
ถ้ากูไม่ได้เห็นหน้ากูไม่ไปนะกูบอกไปก่อน
ห้าวิ ขอเห็นรูปแบบชัดๆห้าวิ
เวอร์ทำเป็นเรื่องใหญ่โต
เมย์
ว่าบอคอแตกจริง
เมย์กูไม่เคยไปออกจากแบบ
ว้าย
area อโศกเลยนะ กูจะไปวันนี้เพราะว่าคุณอาร์มนะ กูบอกเลย ไม่ใช่เพราะมึง
เอาก็เดี๋ยวเขาไปส่งนะคะไปรับไงก็มาดู
มาดู
มาดูอยากเห็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นดูอะไรอ่ะ
ไหนไหนโชว์โชว์ผนังนิดนึงอะโชว์ผนังนิดนึงอะโชว์ผนังนิดนึง
เขาสร้างมาแล้ว
ไม่โชว์
โชว์นิดนึง
ไม่โชว์
เมย์
กูโชว์ไปตั้ง
ให้กูไปไหม
ห้า
นานแล้ว
ห้าวิห้าวิ
กูนั่งกูนั่งตรงนี้กูก็มีความสุขอยู่นะ ให้กูไปไหมมึงโชว์ผนังก่อนหนึ่ง
เออ
ใจใจ
พูดขู่อ่ะอ่ะพอแล้วอ่ะแค่นี้อ่ะอ่ะ
ใจใจ ไม่เห็นที่อะไรเลยเมย์
เขาก็แคปพวกหล่อนไปหมดแล้วปะ
เออ
เออ
มึงแคปเออ
มันไม่ทันหรอก
แคปได้ก็แคปไป
แต่เอลซ่ามันช่วยจริงนะ
มึงอย่ามั่นเอลซ่าอย่ามั่น
นางงามก็มีหัวใจป้านางงามก็มีหัวใจป้าเอา
เออ
เออหัวใจนะ
เออเออพอ
เอลซ่าแต่
ไม่ใช่หัวเห็น
เขาได้
ก่อนอ่ะ
พอเขา top สิบแล้วเขาก็เชิดแล้วไง
เออ หัวใจนะไม่ใช่หัวหิน
เออ
เอลซ่าแต่ก่อนอ่ะถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มตลอดเลยนะบอก
โอ๊ย
อะไร
ถ่ายรูปเยถ่ายรูปเยเมตอนหลับอ่ะแล้วบอกว่าเยเมหน้าเหมือนผู้ชายมากไม่ได้เมาแค่ตัวจริงนะมันถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะ
ไม่ค่ะก่อน
มันบอกเยเมหน้า